รีดตามร่อง จะเท้าจะมือจะอะไรก็ช่างรีดตามร่องข้อต่อ อยากให้ลั่นน่ะเหรอไม่ยากเลย ร่องซอกเข้าไปในร่องนี่ ซอกเข้าไปในร่อง หมุนข้อต่อนี่ พอหมุนเสร็จปุ๊บลูด ตามร่องนี่เส้นลูดตามร่อง ลูดเสร็จปุ๊บจับผ้า ผ้ามันจะมีน้ำมันมือจะมีน้ำมันยาหม่องใช่ไหมคะพอรูดเสร็จปุ๊บเวลาที่เราล็อกอะล็อกแบบนี้เนี่ย ล็อก นะคะ ล็อกปุ๊บวิธีการล็อกล็อกเสร็จกดลงไปก่อนหมุนก่อนหนึ่งสองสาม นะคะดึง หมุนหนึ่งสองสามนี่แกจะเจ็บ เนี่ย พอเขารู้ว่าเราจะดึงเขาก็จะเก่งแต่ถ้าไม่นี่ปุ๊บเขาก็จะไม่เก่งนะคะ ทีนี้วิธีการดึงมาทางนี้ขยับมานี่ เอามือวาง
ผ้าไหม
ไม่เอาค่ะ วางให้ถูกก่อน ทีนี้สำคัญคือน้ำหนักตูดก้นหลังคอ โอ้อันนี้ก็คอแน่นเหลือเกิน
มากมาย
<laughs> เดี๋ยวจะให้ทุบกันเองนะตอนเนี้ย อ่ะมา
ยังไงต่อ
วิธีการดึงเตรียมตัวย่อขา หลังถ้าอยู่แบบนี้น้ำหนักจะไม่มี
ค่ะ
หลังต้องตรง ข้อย่อลง หนึ่งสองสาม โอเคนี่ยังไม่ใส่ผ้านะเนี่ยลั่นแล้วเอาใส่ผ้าดูค่ะ ดึงแรงๆดึงทีเดียวจบอย่าไม่ต้องดึงหลายรอบ ถูกอ่าเก่ง